สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนกันในเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอก ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนขึ้นมา แล้วเปิดไปหน้าที่ 59 ค่ะ เปิดพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน พืชดอกนะคะ คือพืชที่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกออกมา เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ เรามาทำความรู้จักส่วนประกอบต่างๆของดอกไม้กันเลยนะคะ อันแรกนะคะที่อยู่บนยอดสุดมีจุดแดงๆนักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ คือเกสรตัวเมียทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ต่อมานะคะที่ถัดจากเกสรตัวเมียที่มีสีเหลืองๆนั้น อันนี้คือเกสรตัวผู้ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ถัดมาก็จะเป็นกลีบดอกนะคะ กลีบดอกจะมีสีสันที่สวยงาม ส่งกลิ่นหอม เพื่อช่วยหลอกล่อแมลงให้มาผสมเกสร นอกจากนี้นะคะ กลีบดอกยังทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสรขณะที่ยังอ่อนอยู่ แล้วส่วนสีเขียวๆที่หุ้มที่โคนดอกนะคะ อันนี้คือกลีบเลี้ยง ทำหน้าที่หุ้มส่วนของดอกเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลง เราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆของดอกชบากันนะคะ ซึ่งดอกชบานะคะจะมีเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ อันที่มีสีชมพูสีสันสวยงามนี้นะคะ อันนี้คือกลีบดอก แล้วที่เป็นแฉกๆแยกออกมาด้านข้างนะคะ อันนี้คือเกสรเพศผู้นะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้นี้จะประกอบไปด้วยอับเรณูและก้านชูอับเรณู อันที่อยู่ตรงกลางสุดที่มีก้านชูขึ้นไปนะคะ อันนี้คือเกสรเพศเมีย ซึ่งจะประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมียและก้านเกสรเพศเมีย ส่วนสีเขียวที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้คือกลีบเลี้ยง สีเขียวๆที่อยู่ตรงกลางที่เป็นวงรีนะคะ อันนี้คือรังไข่ และในรังไข่นะคะ จะประกอบไปด้วยออวุล เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างดอกไม้ที่มีเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันให้ฟังกันนะคะ จะมีดอกกุหลาบ ดอกข้าว ดอกบัว ดอกชบา ดอกมะเขือ และดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกไม้พวกนี้นะคะ จะมีเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน นักเรียนเห็นดอกไม้พวกนี้ไหมคะ ดอกไม้พวกนี้นะคะ จะมีดอกบวบ ดอกตำลึง ดอกมะยม ดอกมะละกอ และดอกฟักทอง นักเรียนคิดว่าดอกไม้พวกนี้นะคะ จะมีเกสรเพศผู้และเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันไหมคะ ดอกไม้พวกนี้นะคะ เกสรเพศผู้และเพศเมียจะไม่อยู่ในดอกเดียวกัน แต่จะมีเพศผู้หรือเพศเมียเพียงอย่างเดียวภายในหนึ่งดอกนะคะ เด็กๆ เรามาดูการสืบพันธุ์ของพืชดอกกันนะคะ โดยตอนแรกนะคะจะมีการถ่ายละอองเรณูทำให้เกิดการปฏิสนธิ แล้วออวุลนะคะที่อยู่ในรังไข่ก็จะเจริญเติบโตต่อไปเป็นเมล็ด จากนั้นนะคะเมล็ดที่ได้ก็จะแพร่กระจายไปตกในบริเวณที่เหมาะสม และงอกเกิดมาเป็นต้นใหม่ค่ะ ลำต้นใหม่ที่งอกออกมาจากเมล็ดนะคะ จะเจริญเติบโตออกดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ต่อไป และจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นวัฏจักร อันนี้จะเป็นขั้นตอนการถ่ายละอองเรณูของพืชดอกนะคะ ซึ่งจะมี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ละอองเรณูจะปลิวไปตกบนเกสรเพศเมียและได้รับอาหาร ขั้นที่ 2 นะคะ เมื่อได้รับอาหารแล้วละอองเรณูจะเริ่มงอกและแทงไปตามก้านเกสรเพศเมีย ขั้นที่ 3 นะคะ ละอองเรณูงอกเป็นหลอดยาวไปผสมกับเซลล์ไข่ เกิดการปฏิสนธิค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน เข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้าไม่เข้าใจนะคะ สามารถดูวิดีโอซ้ำอีกรอบได้ หรือว่าเปิดทบทวนในหนังสือเรียนนะคะ และวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ1หน้า คือหน้าที่ 76 ค่ะ จำนวน 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำส่งกันด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ